สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Base แล้วก็ Primer นะคะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆเนี่ยถามกันมาเยอะว่ามันต่างกันยังไงแล้วมันใช้อะไรยังไงก่อนนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะลงเป็น Moisturizer นะคะ หรือพวกครีมต่างๆเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะลงเป็น Primer นะคะ หรือ Base นะคะ ก่อนที่จะลงรองพื้นนั่นเองนะคะเรามาดูความแตกต่างนะคะ ตัว Primer นะคะที่แอมจะใช้บ่อยๆนะคะแอมจะใช้ของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้จะเป็น Foundation Primer นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ แล้วก็ Base นะคะที่แอมจะใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะมี The Face Shop นะคะ ตัวนี้ที่ดังๆนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เลล่ามาลายเขียวนะคะ แอมจะใช้ตัวนี้บ่อยมากผสมกับรองพื้นนะจ๊ะ เรามาพูดถึงเรื่อง Primer กันก่อนนะคะ Primer เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นเจลซิลิโคนนะคะผสมกับน้ำซึ่งเนื้อเจลเนี่ยจะมีลักษณะแบบ เป็นสีขาวขุ่นแบบนี้นะคะ คือจะเป็นซิลิโคน เนี่ยนะคะจะเป็นเจลลักษณะแบบนี้ คุณสมบัติจริงๆเนี่ยจะช่วยเติมเต็มผิวนะคะ หรือพวกหลุมสิวพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยเติมเต็มผิวมากขึ้นนะคะทำให้รองพื้นเนี่ยเวลาเราลองหลังจากลง primer เนี่ยทำให้สม่ำเสมอแล้วก็เกลี่ยง่ายมากขึ้นรวมถึงคือนะคะทำให้รองพื้นดูดีเท่านั้นเนื่องจากพื้นผิวของเราเนี่ยเรียบแล้วนะจ๊ะแล้วก็ทำให้ผิวลื่นขึ้นนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง base นั่นเอง base หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า color correcting primer นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย base เนี่ยเป็น primer ตัวหนึ่งแต่มีลักษณะมีคุณสมบัติพิเศษคือจะผสมสีเข้าไปในตัว primer นะคะ แต่ละจุดบนใบหน้าจะมีจุดเด่นจุดด้อยใช่ไหมเราสามารถผสม base ในจุดนั้นๆไปได้ เพื่อทำให้ผิวเนี่ยเราดูเด่นแล้วก็ดูดีมากขึ้นนะคะในตัว base เนี่ยจะมีหลายสีนะคะ สีที่แอมใช้บ่อยๆเนี่ยคือสีเขียว ก็จะมีตัวนี้นะคะ The Face Shop จะเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวอ่อน แล้วก็เลล่ามาลายเขียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบ favorite เลยก็ว่าได้นะ เป็นตัวที่หยิบใช้บ่อยนะคะ เลล่ามาลายเขียวก็จะเป็นสีลักษณะแบบนี้นะคะ เขียวเนี่ยจะช่วยปรับรอยแดงนะคะ ช่วยลดรอยแดงนะคะ หรือคนที่เป็นผื่นสิวนะคะ เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ ตัวแล้วนะคะแอมจะใช้ base เขียวเนี่ยผสมกับรองพื้นที่เข้มกว่าผิวนะคะ คือถ้าสมมติแอมซื้อรองพื้นมาสีเข้มเนี่ยเข้มมากๆเนี่ยแอมก็จะใช้ base เขียวนี่แหละผสมลงไปเพื่อให้รองพื้นเนี่ยดูขาวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับเข้ากับสีผิวเรานะคะ base เขียวเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราใช้ base เขียวเดี่ยวๆเนี่ย โปะลงไปที่หน้าเลยแล้วก็ทาแป้งเนี่ยสำหรับคนผิวคล้ำเนี่ยก็จะทำให้หน้าเทาไปเลยนะคะแต่สำหรับคนผิวขาวเนี่ยก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะจ๊ะต่อมานะคะก็จะเป็น base นะคะสีฟ้านั่นเองนะคะคนก็มีคนใช้บ้างนะแต่ว่าแอมไม่ค่อยเห็นหรอก สีฟ้าเนี่ยจะช่วยลดรอยหมองคล้ำนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูสม่ำเสมอนะแต่แอมมาชอบใช้เป็น base สีเขียวมากกว่านะคะต่อมาค่ะเป็น base สีม่วงนะคะ base สีม่วงเนี่ยแอมจะแนะนำสำหรับคนที่มีผิวขาวอมชมพูนะคะหรือ ผิวออกไปในโทนขาวนั่นเองนะคะจะทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะส่วนใหญ่เนี่ยที่แอมเห็นนะคนใช้บ่อยๆนะก็จะดูนั่นเลยคลิปพี่หญิงแย้นะคะที่ใช้ base สีม่วงนะคะหรือ base สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยเขาผสมลงไปในตัวรองพื้นนะคะแล้วก็ทาลงไปบริเวณใบหน้านะคะจะทำให้สีผิวเนี่ยดู bright มากขึ้นนั่นเองนะคะสีเหลืองเนี่ยแอมขอแนะนำเลยนะคะสำหรับสาวๆที่มีผิวสีแทนนะคะหรือสาวที่มีผิวสองสีนั่นเองนะคะเนื่องจาก base สีเหลืองนะคะจะทำให้ผิวกระจ่างใสเวลาที่เราผสมกับรองพื้นหรือลงไปก่อนที่จะลงรองพื้นนะคะจะทำให้หน้า bright มากขึ้นนะคะก็เหมาะกับสาวเอเชียนะคะเพราะว่าจะช่วยลดรอยแดงนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูพุ่งมากขึ้นนะจ๊ะต่อมานะคะสีพีชนะคะสีพีชเนี่ยส่วนใหญ่นะคะทางยุโรปเนี่ยจะใช้แค่บริเวณเป็นจุดๆไปนะคะเช่นรอบดวงตานะคะเนื่องจากรอบดวงตาเราเนี่ยมีสีผิวที่ค่อนข้างคล้ำนะคะหรือคนที่อดนอนมากๆเนี่ยแนะนำให้ใช้สีพีชเนี่ยตบลงไปก่อนหรือสีแซลมอนนะคะตบลงไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เอารองพื้นทับนะคะจะทำให้ตาเราเนี่ยดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่คล้ำไม่เทาด้วยนะคะก็เป็นเทคนิคนึงที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะต่อมานะคะเป็น base ขาวนะคะ base ขาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนจะนิยมใช้นะคะเวลาที่ออกงานกลางคืนส่วนใหญ่เนี่ยคนจะใช้บริเวณนี่ค่ะ จมูกนะคะไฮไลท์บริเวณหน้าผากคางนะคะมุมปากแล้วก็บริเวณนี้ค่ะเพื่อให้หน้าเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะคะแล้วก็พุ่งมากขึ้นนะจ๊ะ ต่อมาค่ะเป็น base ที่เป็นสีน้ำตาลหรือสีบรอนซ์นะคะซึ่งนี่เลยที่แอมใช้อยู่บ่อยๆนะนั่นก็คือ MTI เป็น base นั่นเองนะคะ Make Up Base นะคะสีน้ำตาลนะคะเราจะลงบริเวณช่วงแก้มนะคะบริเวณที่เกินออกมานั่นเองเนื่องจากแอมเป็นคนหน้ากลมนะคะก็เลยขาด base สีน้ำตาลไม่ได้เลยนะคะก็จะใช้บริเวณจมูกกรอบหน้านะคะเพื่อให้หน้าเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะจ๊ะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติถ้าเกิดใช้เป็นพวกฝุ่นเนี่ยบางทีมันอาจจะดูหลอกจนเกินไปนะคะใช้เป็นประเภทครีมเนี่ยจะทำให้หน้าเนี่ยดูไม่หลอกมากจนเกินไปแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะค่ะสีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีชมพูหรือสีแดงนั่นเองนะคะก็จะใช้ปัดบริเวณหน้าแก้มนะคะเพื่อให้สีผิวเนี่ยดูมีเม็ดเลือดฝาดนะคะหรือสุขภาพดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมก็ได้อธิบายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ความแตกต่างระหว่าง Base กับ Primer นะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนิดๆหน่อยๆนะโอเค ถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยนะคะ แล้วใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืม subscribe นะคะแอมต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่คอยคลิกไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ตอนนี้เนี่ยแอมมีแฟนเพจใน Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้า แล้วก็ Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup_amy นะคะ ก็อย่าลืมมา follow กันนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย